แมปอะไรวะวิโลอะไรวะไลโววิโลอะไรสักอย่างนั่นแหละ ไปเว้ย Fire the hole Fire the hole นี่ไงจะให้ลุม เฮ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยเฮียคุณตกไปไหนเนี่ย โอ้เลือดกูแดงผาดขนาดนี้เลย
CDR 35 เข้าแล้วลุง
CDR 35รอบหน้าได้ไหมรอบหน้าได้ไหม
ได้นะ
ว้าวว้าวว้าว
คุณ DKR รปรได้กดติดตาม
มา
GTR 35 เข้าเกมแล้วลุง
โอ้โหไม่ตายเหรอวะไอ้มอส
มือถือเป็นเนกยากจัง
พูดดังไปปะวะ
CDR 35 เข้าเกมแล้วลุง
เออรู้แล้ว มือถือเป็นตำรวจยากจังอ๋อ มือ คอมก็ยากเหมือนกันนะอย่าว่าแต่มือถือเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ทีมกูแพ้ว่ะ
ลุงมีแฟนเปล่าอ่ะ
เออ ไม่มีไม่มีโสดโสดโสด <laughs> Fire the hole Fire the hole Fire the hole
โอ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วขวามือ
หมอ หมอ
โดน RPG ไป
โอ้ ไม่ไหวว่ะ มันขี้โกงชี้ผายเอา RPG มายิงอ่ะ โกงเกิน
โดน RPG ไป
ใช่เหรอ
เฮียมันยิงทะลุมาได้ไงวะ
รถที่ล็อกหาจากไหน
โอ้โห ลุมกันจัง โอ้โห
รถล็อกหาจากไหนคะ
โอ้ยไม่ตายสักทีวะโอ้โหอะไรวะ เลือดมันเยอะจังวะ
รถล็อกหาจากไหนนน
รถล็อกอะไรวะ รถล็อกแปลว่าอะไร รถที่มันล็อกมันก็ยังไม่เปิดไงเพื่อน ไอ้นี่ไข่ไป APC อ่ะนี่ใครวะ เฮ้ยทีมกูด้วยวะ เฮ้ยเล่นจอยด้วยอ่ะแม่งเก่าจัดเหี้ย เวลเยอะด้วยเล่นฟรีแปร์
ลุงธิดา35เข้าสุ่มแล้วลุงผมเตรียมผมส่งได้แล้วผมเตรียมนานแล้วเนี่ยมันเข้าแล้วลุง
โอ้ยยิงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เลิกออกที่มีของถามหาลุงอ่ะขอเจอ35ลุงอ่ะ
เฮ้ยใช่ปะเนี่ยมึงโกหกกูปะเนี่ย จริงหรือเปล่า กูออกเลยเนี่ยกูกดออกเกมเลยเนี่ย
ใช่ไปทิ้ง
ใช่ไปทิ้งคืออะไรวะ ใช่แต่ไปทิ้งเหรอ อะไรวะ
ไม่ใช่555ลุงโดนหลอก
แม่ง RPG เต็มไปหมดหน้า
ลุงเฮียลุงอยู่กับผมอ่ะ
โอ๊ยตายแล้วเหรอ เย็ด ไอ้บาซ่าเก็บได้วะ
ถือกับโทรศัพท์
ลุงเฮียถามว่าเข้าให้ถึงแล้วเนี่ยลุงเข้า
โอ้
ไป
ลุงเฮียถามห้าเขาให้จุ่มแล้วเนี่ยเข้า
ไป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  ไปกัน
ฮะ อะไรวะ ว่า มึงคุยกับกูเนี่ย
ไม่มีอะไร
เอา เฮ้ยสองตัวเหรอเฮียกูคิดว่าเพื่อนกูคนนึง สวย เย็ด
พี่อายุเท่าเร
ไม่บอกไม่บอกเดาให้เดาให้เดา เย็ดลูก
49
โอ้โห ไอ้สัส เย็ด
ลุงเห็นผมกลัวโจไหมสาย support มาแล้วลุงชุดสีขาว
อีกแล้ว ไหนมีกี่คนครบยัง เฮ้ย ไอ้นั่นแม่งเล่นคนเดียวเลยว่ะ
32พี่เขา35บาสมาแล้ว
ทีมละสองเหรอมีกี่คนน่ะ 1 2 3 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8มึงเรียกใครเนี่ยไอ้สัตว์ฮะฮะ
เฮ้ยไองอก บาสเล่นด้วย ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ ไกด์ไปแล้วเหรอไกด์ไม่เล่นแล้วเหรอ
มึงอ่ะ
ไปไหนก็ไปไปไกลตีนไป
ใช้
ไหนอะ4-4อะมาดิ
ลุงแบนมันเลยลุงแบนมาเลย
บล็อกแล้วบล็อกแล้ว
ใช่
เฮ้ยเล่นที่มันสว่างสว่างหน่อยมืดมืดมองไม่เห็นเลยว่ะตาไม่ดี
แอดมันโจกานึนอย่าหลอนด่อลูกพี่ผม
ฮะ อ๋อ คิดว่าเพื่อน
ลุงเดี๋ยวเจอสารพัดแน่
มา สารพัดอะไรวะมึงโม้เยอะชิบหาย
มึงเดี๋ยวลุงเจอกับ support แน่
ไฟเดโฮไฟเดโฮ ยิงใครวะ เฮ้ยไวจังวะ
ขอวอยอ
เอ้ย ช่วยด้วย เฮ้ยมันมีลูกเดียวเหรอมันยิงปลาไม่ได้
หมา จัด
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยต้อยเดี๋ยวมึงอ่ะเริ่มหลายรอบแล้วนะไอ้สัตว์มึงอ่ะพิมพ์เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหมาจัดหมาเจิดเลยเดี๋ยวกูบล็อกมึงอีกตัวนึงอ่ะกูเห็นเนี่ยหลังๆมึงเริ่ม พิมพ์เหี้ยๆขึ้นมาหลายรอบแล้วนะกูเห็นเนี่ย มึงเป็นคนชวนเขามาเล่นพอเวลาเขาเล่นด้วยแล้วมึงก็ด่าเขาคนนู้นคนนี้อ่ะเดี๋ยวมึงอ่ะกูเห็นหลายรอบแล้ว มึงด่าใครเนี่ยกูอยากรู้มึงด่าใครเนี่ย มันไม่มีวิธีแบบดูมุมสูงๆบ้างเหรอวะ อันนี้เหลือใครกับใครเนี่ยอ๋อ2-1เอ๊ะ มุมดีว่ะ
ลุงโคตรเก่งอะ
มั่วเลยผมมั่วเลยผมเก่งอะไรเนี่ยผมตายเอาตายเอาเนี่ยตายอยู่คนเดียวเนี่ย
เนี่ยหรอมุมดีแบบนี้หรอ
<laughs> เฮ้ย อุ้ยเกือบตายครึ่งหลอด สาย support สาย support
ค่ะ
สาย support
ลุงอย่าแอค ค่ะ
เอ้ยสัญญาเสร็จสิ้น
ไม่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  ลุงเข้าหลังผมมาลุง